สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องการสร้างรูปลักษณ์คุณภาพสินค้าใหม่ อยู่ในรายวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกันนะคะ การสร้างรูปลักษณ์คุณภาพสินค้าใหม่ หมายถึง เป็นการพัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค เช่น มีความสวยงาม ใช้งานสะดวก มีความทนทาน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ของธุรกิจมีหลายรูปแบบ ซึ่งการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาจมีสาเหตุมาจากความมั่นคงของธุรกิจ หรือการเติบโตของธุรกิจ จึงต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงคุณค่าของผลิตภัณฑ์และการบริการด้วย ส่วนประกอบที่สำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มี สอง ประการ ข้อ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์นั้นต้องมีคุณค่าและตอบสนองความต้องการผู้บริโภคได้มากที่สุด ข้อ สอง ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ต้องมีอย่างครบถ้วน หน้าที่ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผู้ผลิตควรดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลสำหรับปรับปรุงและวิธีการดำเนินการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ข้อ สอง กำหนดแผนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ข้อ สาม ดำเนินการและติดตามผลพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีประสิทธิภาพ ข้อสุดท้าย การวางแผนกลยุทธ์การขายผลิตภัณฑ์นั้นๆ แล้วมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ